สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MATH by Apple นะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนกันในหัวข้อแรกนะคะ ก็คืออัตราส่วนนะคะ ซึ่งในหัวข้อของอัตราส่วนนะคะ เราก็จะแบ่งเนื้อหาย่อยออกเป็น3ส่วนนะคะ นั่นก็คือส่วนแรกเราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการรู้จักอัตราส่วน ส่วนที่2นะคะ เราก็จะเรียนเกี่ยวกับอัตราส่วนที่เท่ากัน และส่วนที่3นะคะ ก็จะเป็นอัตราส่วนของจำนวนหลายๆจำนวนค่ะ สำหรับในส่วนแรกนะคะ เราก็จะมารู้จักอัตราส่วนกันก่อนนะคะ นักเรียนหลายคนอาจพบข้อความแสดงความสัมพันธ์ของปริมาณ2ปริมาณในชีวิตประจำวันนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าจะหุงข้าวกล้องให้อร่อย ข้าวกล้อง1ถ้วยจะต้องใช้น้ำ2ถ้วย ซึ่งเป็นข้อความแสดงความสัมพันธ์ของปริมาณข้าวกล้องกับปริมาณน้ำนั่นเองค่ะ หากเราเพิ่มจำนวนข้าวกล้องนะคะ จาก1ถ้วยเป็น2ถ้วย ดังนั้นเราก็จะต้องเพิ่มจำนวนน้ำด้วย นั่นก็คือจาก2ถ้วยเป็น4ถ้วย เพราะจะทำให้ข้าวกล้องออกมาอร่อยใช่ไหมคะ ดังนั้นอัตราส่วนคืออะไร อัตราส่วนก็คือความสัมพันธ์ที่แสดงการเปรียบเทียบปริมาณ2ปริมาณ ซึ่งอาจจะมีหน่วยเดียวกันหรือหน่วยที่ต่างกันก็ได้นั่นเองค่ะ ซึ่งในการเขียนอัตราส่วนของปริมาณ A ต่อปริมาณ B เขียนแทนด้วย A ต่อ B อ่านว่า A ต่อ B เรียก A ว่าจำนวนแรกหรือจำนวนที่1ของอัตราส่วน และเรียก B ว่าจำนวนหลังหรือจำนวนที่2ของอัตราส่วน โดยเราจะพิจารณาอัตราส่วน A ต่อ B ในกรณีที่ A และ B เป็นจำนวนเต็มบวกเท่านั้นนะคะ ต่อมานะคะ เรามาดูตัวอย่างแรกกันเลยนะคะ เขาบอกว่ารถยนต์วิ่งด้วยอัตราเร็ว 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ดังนั้นนะคะ เราก็จะต้องเขียนออกมาก่อนว่า ข้อนี้เนี่ยเป็นอัตราส่วนของอะไรต่ออะไรนะคะ ดังนั้นข้อนี้ก็คือจะเป็นอัตราส่วนของระยะทางเป็นกิโลเมตร ต่อเวลาที่ใช้ในการเดินทางเป็นชั่วโมงใช่ไหมคะ ดังนั้นเราก็สามารถเขียนอัตราส่วนออกมาได้เป็น 80 ต่อ 1 นั่นเองค่ะ ตัวอย่างที่2 ไข่ไก่ 12 ฟอง ราคา 40 บาท ดังนั้นข้อนี้ก็คือจะเป็นอัตราส่วนของจำนวนไข่ไก่เป็นฟองต่อราคาเป็นบาท ซึ่งเขียนเป็นอัตราส่วนได้เป็น 12 ต่อ 40 ค่ะ ตัวอย่างที่3นะคะ เส้นทางเรือเฟอร์รี่สงขลาสัตหีบ แสดงมาตราส่วน 1 เซนติเมตรในแผนที่ ต่อระยะทางจริง 28 กิโลเมตร ดังนั้นข้อนี้ก็จะเป็นอัตราส่วนของระยะทางในแผนที่เป็นเซนติเมตร ต่อระยะทางจริงเป็นกิโลเมตร ดังนั้นสามารถเขียนเป็นอัตราส่วนได้เป็น 1 ต่อ 28 ค่ะ น้องๆเคยไปเดินตลาดกันไหมคะ สำหรับคนที่เคยไปเดินตลาดนะคะ อาจจะเคยได้ยินแม่ค้าตะโกนมาว่า ผักทุกอย่าง 3 กรัม 20 บาท ซึ่งจากข้อความนี้นะคะ ก็สามารถเขียนเป็นอัตราส่วนของปริมาณผักเป็นกรัมต่อราคาเป็นบาท และเขียนออกมาเป็นอัตราส่วนได้เป็น 3 ต่อ 20 หรือ 3 กรัมต่อ 20 บาทนั่นเองค่ะ ต่อมาจะเป็นตัวอย่างนะคะ เขาบอกว่าช่างปูกระเบื้องใช้กระเบื้องสีขาวต่อจำนวนกระเบื้องสีเขียวปูพื้นห้องดังรูป ข้อแรกนะคะเขาถามว่าอัตราส่วนของจำนวนกระเบื้องสีเขียวต่อจำนวนกระเบื้องสีขาวเป็นเท่าไหร่ ดังนั้น อัตราส่วนของจำนวนกระเบื้องสีเขียวต่อจำนวนกระเบื้องสีขาวเป็น 9 ต่อ 16 นั่นเองค่ะ ข้อที่2นะคะ อัตราส่วนของจำนวนกระเบื้องสีเขียวต่อจำนวนกระเบื้องทั้งหมด ดังนั้นอัตราส่วนของจำนวนกระเบื้องสีเขียวต่อจำนวนกระเบื้องทั้งหมดก็จะเป็น 9 ต่อ 25 นั่นเองค่ะ ตัวอย่างถัดมานะคะ ในโรงเรียนแห่งหนึ่งมีจำนวนครูและนักเรียนดังนี้ จงใช้ข้อมูลในตารางเขียนอัตราส่วนแสดงการเปรียบเทียบจำนวนคนต่อไปนี้ ข้อที่ 1 จำนวนครูชายต่อจำนวนครูหญิง จากตารางนะคะก็จะออกมาเป็น 100 ต่อ 160 ค่ะ ข้อที่ 2 จำนวนนักเรียนหญิงต่อจำนวนนักเรียนชายก็จะเป็น 790 ต่อ 610 ค่ะ ข้อที่ 3 จำนวนครูทั้งหมดต่อจำนวนนักเรียนทั้งหมด ก็จะเป็นเท่าไหร่คะ ก็จะเป็น 260 ต่อ 1,400 นั่นเองค่ะ ข้อที่ 4 จำนวนผู้หญิงต่อจำนวนผู้ชาย ก็จะเป็น 950 ต่อ 710 นั่นเองค่ะ ข้อควรระวังในการเขียนอัตราส่วนนะคะ ตำแหน่งของจำนวนในอัตราส่วนเนี่ยมีความสำคัญ ก็คือเมื่อ A ไม่เท่ากับ B อัตราส่วน A ต่อ B ไม่ใช่อัตราส่วนเดียวกันกับอัตราส่วน B ต่อ A เช่น อัตราส่วนของปริมาณผักเป็นกรัมต่อราคาเป็นบาท เป็น 3 ต่อ 20 หมายถึงผัก 3 กรัมราคา 20 บาท ในขณะที่อัตราส่วน 20 ต่อ 3 หมายถึงผัก 20 กรัมราคา 3 บาทนั่นเองค่ะ ซึ่งอัตราส่วนที่แสดงการเปรียบเทียบปริมาณ 2 ปริมาณที่มีหน่วยเดียวกัน และมีความชัดเจนว่าเป็นหน่วยของสิ่งของใด เช่น น้ำหนัก จำนวนคน เราไม่นิยมเขียนหน่วยกำกับไว้ แต่อัตราส่วนที่แสดงการเปรียบเทียบปริมาณ 2 ปริมาณที่มีหน่วยต่างกัน เราจะเขียนหน่วยกำกับไว้ที่คำอธิบาย หรือเขียนกำกับไว้ในอัตราส่วน เช่น อัตราส่วนของจำนวนไข่ต่อราคาเป็น 12 ฟองต่อ 40 บาทค่ะ การใช้อัตราส่วนในชีวิตจริง บางครั้งอาจจะเรียกอัตราส่วนที่แสดงการเปรียบเทียบปริมาณ 2 ปริมาณว่าอัตรา เช่น อัตราค่าโดยสาร อัตราเร็ว อัตราดอกเบี้ย อัตราการเต้นของหัวใจ และอัตราการแลกเปลี่ยนเงินตรา มาตราส่วนเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งของการใช้อัตราส่วนเพื่อแสดงการเปรียบเทียบระยะทางในแผนที่หรือแผนผังกับระยะทางจริง มาตราส่วนอาจแสดงการเปรียบเทียบในหน่วยเดียวกันหรือหน่วยต่างกัน เช่นในแผนที่ข้างต้น แสดงมาตราส่วนเป็น 1 เซนติเมตรต่อ 15 ไมล์ทะเล หมายความว่าระยะทางในแผนที่ 1 เซนติเมตรต่อระยะทางจริง 15 ไมล์ทะเล ต่อมานะคะ พี่ก็จะให้น้องๆนะคะ ได้เล่นเกมทบทวนความรู้กันนะคะ ดังนั้นนะคะ น้องๆสามารถสแกน QR Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอตอนนี้ได้เลยค่ะ หลังจากที่น้องๆสแกน QR Code แล้วใช่ไหมคะ มันก็จะมาขึ้นหน้านี้ใช่ไหม ดังนั้นนะคะ ให้น้องๆพิมพ์ชื่อตัวเองลงไปนะคะ หลังจากที่พิมพ์ชื่อเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้กดปุ่มเริ่มได้เลยค่ะ เมื่อเราทำการกดปุ่มเริ่มแล้วนะคะ มันก็จะลิงก์มาที่หน้านี้ ดังนั้นนะคะ ให้น้องๆนะคะ อ่านกติกาในการเล่นให้เข้าใจนะคะ หลังจากที่อ่านกติกาเข้าใจแล้วนะคะ ดังนั้นจึงกดปุ่มเริ่มอีกรอบนึงนะคะ สำหรับเกมนี้นะคะ การเล่นก็คือให้เราลากคำตอบทางด้านซ้ายมือมาวางตรงช่องว่างหน้าข้อนั้นๆได้เลยค่ะ หลังจากที่เรานะคะ ลากคำตอบครบทุกข้อแล้วนะคะ ให้เราทำการรีเช็คความถูกต้องให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้กดปุ่มส่งคำตอบได้เลยค่ะ เมื่อเราทำการกดปุ่มส่งคำตอบแล้วใช่ไหมคะ มันก็จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมา ดังนั้นนะคะ ถ้าน้องคนไหนอยากดูคะแนนนะคะ ก็ให้กดคำว่า leaderboard นะคะ ใครที่อยากดูเฉลยนะคะ ก็ให้กดแสดงคำตอบ และสำหรับใครที่อยากเล่นอีกครั้งก็ให้กดคำว่าเริ่มใหม่ค่ะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างสำหรับคนที่กด leaderboard นะคะ มันก็จะขึ้นเป็นชื่อ และก็คะแนน และก็เวลาที่เราใช้ในการเล่นค่ะ